ครับวันนี้เราจะมา แนะนำการดาวน์โหลดระบบไฟล์เอกสารเยี่ยมบ้านนะครับโดยที่ แต่ละท่านเข้ามากรอกแบบฟอร์มในนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สพม นะครับเลือกจังหวัดของเรานะครับ นี่ นะครับเบอร์โทร ครับแล้วก็อีเมล ครับส่วนเบอร์โทรนี้เป็นแค่ demo นะครับ แค่ให้ดูเฉยๆนะครับไม่มีไม่ใช่เบอร์โทรผมนะ นะครับ อ่ะเมื่อขอข้อมูลเสร็จระบบจะให้มาที่ดาวน์โหลดเอกสารไฟล์เยี่ยมบ้าน นะครับก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย นะครับจะเข้ามาสู่ขั้นตอนการคัดลอกเอกสาร เลือกทำสำเนานะครับ ดังนั้นบัญชีนี้ขอให้ใช้บัญชี Gmail หรือว่าบัญชีองค์กรของท่านที่ผูกกับ Gmail นะครับก็จะคัดลอกตัว ชีตเข้ามา ก็จะมีข้อมูลตามนี้เลย นะครับดังนั้นตัวระบบจะอยู่ในนี้แล้วนะครับ ก็ จะเป็นชีตสำเนาเยี่ยมบ้าน ส่วนที่เราต้องทำ นะครับก็ไปที่ แนะนำว่าให้ไปสร้างไดรฟ์สำหรับทำนี้ก่อน นะครับ สร้างไดรฟ์สำหรับทำเอง นะครับหาเลือก พื้นที่ นะครับทำสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน นะครับในพื้นที่ส่วนไหนของไดรฟ์ท่านที่ท่านจะเข้าใจที่จะสามารถหาได้นะครับตั้งไดรฟ์ชื่อว่า เยี่ยมบ้าน เยี่ยมบ้าน เข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ ทำไว้นะครับเพื่อเปิดเข้าไปก่อนในส่วนที่สองสร้างไดโฟลเดอร์ที่สำหรับจะเก็บรูปภาพนะครับภาพเยี่ยมบ้าน ภาพเยี่ยมบ้าน สร้างไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าจะใช้ตัวไหนตอนนี้กลับไปที่ ชีตสำเนาในแท็บด้านบนก่อนนะครับ ไปที่คำสั่ง นะครับไฟล์ เลือกไปที่ย้าย นะครับ เห็นไหมครับอะไรที่เราสร้างขึ้นมาเขาจะมาขึ้นตารางไว้ตรงนี้ถ้าไม่มีก็ไปเลือกตรงเลือกหาตรงในไดของเรานะครับให้ย้ายไปเก็บไว้ที่โฟลเดอร์เยี่ยมบ้านนะครับก็จะแจ้งว่าเปลี่ยนสิทธิ์เข้าถึงไหมก็สั่งให้ย้ายไปก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ แฟ้มนี้นะครับเข้ามาแล้ว ตอนนี้เราทำเขาจะอยู่เอกสารที่อยู่ใน ไดรฟ์ของเราแล้วนะครับ อ่ะกลับมาที่ ตัว หน้าชีตของเรา ครับ ไปที่ นะครับส่วนขยายนี่ส่วนขยายตรงนี้นะ นี่นะครับส่วนขยาย เมนูส่วนขยาย เลือกไปที่ App Script ตรงนี้นะครับ เขาจะเปิดชุดคำสั่งขึ้นมานะครับซึ่งผมจะแจ้งไปแล้วว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง จะเปลี่ยนอยู่สาม สามแท็บนะครับจะมีสามแท็บที่เราต้องไปเปลี่ยนแต่ก็จะมีพื้นที่ที่เราต้องเปลี่ยนคือหนึ่งเขาบอกว่าใส่ชีต ยู ไอ นะครับชีตเออชีต ไอ ดี ชีต ไอ ดี เอามาจากไหนก็คือกลับมาที่แท็บชีตของเรานะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้ หลัง slash rd slash เนี่ย ไปจนถึงก่อนคำว่า edit นี่ก่อน slash edit ตัวนี้คือ sheet ไอ ดี คัดลอก แล้วก็เอากลับมาวางที่ตรงนี้ นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือคำสั่งที่จะบันทึกไปที่ชีตก็คือชีตนี้แหละ ส่วนที่สอง นะครับกลับมาที่โฟลเดอร์ที่ผมบอกว่าสร้างโฟลเดอร์ไว้เยี่ยมบ้าน ก็ต้องเลือกเอาโฟลเดอร์ ไอ ดี ก็คือหลังโฟลเดอร์ slash ก็ขึ้นด้วยหนึ่งเหมือนกัน นี่ คัดลอกตัวนี้ไป นะครับ มาวางที่ตรงนี้ นี่นะครับ ให้เรียบร้อยในส่วนนี้แค่นี้เนาะแล้วก็กดบันทึกไว้ก่อน ปึ๊บทำบันทึกไว้ก่อน นะครับ ส่วนที่สอง index index ก็คือมาเปลี่ยนชื่อโรงเรียนนะครับผมจะแท็บไว้ว่าอะไรที่ต้องเปลี่ยนจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับเปลี่ยนชื่อโรงเรียนถ้าไม่เปลี่ยนก็จะขึ้นชื่อว่าชื่อโรงเรียนที่นี่ อันนี้คือเปลี่ยนส่วนที่หนึ่ง ผมเปลี่ยนจากชื่อโรงเรียนที่นี่เป็น โรงเรียนของฉัน อันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อโรงเรียนของคุณครูหรือว่าของแต่ละท่านได้เลยครับ เหมือนกัน นะครับก็ ถัดลงมานะครับ โรงเรียนเรามีโลโก้ไหมนะครับเปลี่ยนโลโก้จากที่นี่ได้นะครับ ถ้ามีก็ไปเอาลิงก์โลโก้มาใส่นะครับ เป็นระบบเยี่ยมบ้านนักเรียนของโรงเรียนเปลี่ยนชื่อที่นี่ ของฉัน ถัดลงมาที่ส่วนล่างของ คำสั่งจะใช้คำว่าตรงแท็บคำว่า footer นะครับ อันนี้ก็จะใส่ชื่อนะครับโรงเรียนอะไรใส่โรงเรียนของเราโรงเรียนของฉัน เขตพื้นที่การศึกษา เขตพื้นที่การศึกษาอะไร นะครับของฉัน นะครับเป็นระบบเยี่ยมบ้านนักเรียนอันนี้ใส่ลายเส้นไว้ให้นะครับก็ แต่ผมไม่ได้ใส่ชื่อผมนะก็ใส่ไปเลยโรงเรียนอะไรโรงเรียนของฉัน สามารถเอาไปปรับโค้ดเพิ่มเติมได้สำหรับผู้ที่มี ทักษะอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าอันนี้ทำได้ง่ายที่จะเพิ่มเติมดัดแปลงแก้ไขได้นะครับ ผมไม่ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ตรงนี้ไว้แต่ก็ ขอจะจะฝากจะแปะ เครดิตไปให้ก็ขอบคุณเป็นมาอย่างมากนะครับ นี่ ส่วนที่สาม summary ก็คือหน้าสรุปคือหน้าเวลาเปิดปุ๊บเขาจะเรียกใช้หน้าสรุปก่อน ก็จะเป็นเหมือนกันกับของหน้า index นะครับเป็นแบบฟอร์มเดียวกัน โรงเรียนของฉันนะครับ เหมือนกันครับเปลี่ยนอยู่ หนึ่งจุดก็คือหัวบนสุดที่สอง แสดงบนหัว ของ เว็บ โรงเรียนของฉัน โลโก้เปลี่ยนที่เดิมตรงนี้นะครับคัดลอกไว้ ผมไม่ได้ทำหัวรวมไว้นะครับผมพอดีผมแยกไว้ หาถัดลงมาด้านล่าง footer หาคำว่า footer อ๋ออันนี้มันมีนิดเดียวนะครับ footer โรงเรียนของฉัน นี่ นะครับ โรงเรียนของฉันนี่อ่ะ เบอร์โทรติดต่อก็เพิ่มเข้าไปนะครับอีเมลของท่านเอง ของฉันที่นี่ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับไปที่ทำให้ใช้งานได้ นะครับเลือกมาที่นี่นะครับ ทำให้ใช้ งานได้รายการใหม่นะครับเพราะเราทำเป็นครั้งแรก พอเราทำแล้วนะครับเลือกเป็นเว็บแอปที่แล้วตั้งชื่อของเราเลย ระบบ บ้าน นะครับ ตัวนี้จะเป็นอีเมลของท่านเองก็คือเป็น เว็บแอปของท่านนะครับผู้มีสิทธิ์เข้าถึงก็เป็นทุกคนหรือ ถ้าจะเลือกเป็นเฉพาะในองค์กรของท่านเองก็เลือกจาก ทุกคนในองค์กรแต่ถ้าเราใช้เป็น Gmail ก็ ถ้าต้องการจะเก็บบัญชีเขาก็เป็นบัญชี Gmail นะครับหรือว่าจะให้ทุกคนที่เข้าถึงได้นะครับ เขาก็จะถามขอสิทธิ์ในการเข้าถึง ไฟล์ชีตกับไดรฟ์เพื่อเก็บงาน แล้วก็อนุญาตไปเลือก บัญชีของเรานะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราอนุญาตให้ บันทึกข้อมูลแล้วก็เก็บไฟล์ภาพไปที่ ชีตแล้วก็ ในส่วนของไดรฟ์ อัน อันนี้คือส่วนที่จะคัดลอกไปใช้ผมคัดลอกมานะครับแล้วลองเปิดหรือคลิกดูเลยก็ได้ นะครับว่า ในส่วนที่เราทำอันนี้มาแล้วนะครับสรุปเป็นของโรงเรียนของเรา นะครับ เปลี่ยนโลโก้นี้อ่าผมลืมไปลบต้องไปเปลี่ยนลบเข้าไปต้องเปลี่ยนโลโก้ออกให้ก่อนนะครับตรงคำสั่งว่าเปลี่ยนโลโก้เนี่ยไปลบทิ้งได้เลยครับอันนี้คือ หน้าเว็บของเราใช้งานได้แล้วนะครับมีข้อมูลอะไรเขาจะมาแสดงอันนี้คือข้อมูลตัวอย่างนะครับ ทีนี้หากเรา ต้องการนำนักเรียนเราเข้านะครับ ให้เป็นนักเรียนเราเลยเรารู้อยู่แล้วว่าเด็กของเราคือใครบ้างนะครับ ให้เราไปแก้ไขที่ชีตได้เลยนะครับ ถ้า อยากปรับง่ายก็ใส่เฉพาะชื่อ นะครับชื่อนามสกุลให้ครบตามจำนวนของโรงเรียนเราแค่นั้นพอแล้วค่อยไปกรอกใหม่ทีหลังให้เด็กเขาไปเลือกกรอกก็ได้ เราตอนไปเยี่ยมบ้านเราค่อยไปเลือกเยี่ยมนะครับข้อมูลจะโดนบันทึกมาในนี้เนาะ นี่เราก็จะทุกอย่างก็จะเก็บบันทึกไว้เป็นเอกสาร ระบบ ผมทำเตรียมเผื่อไว้สำหรับ การ เตรียมเอกสารสำหรับปริ้นด้วยนะครับส่งออกเป็น pdf เตรียมไว้ให้แล้ว แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดทำแม่แบบก็เลยยังไม่ได้เปิดสิทธิ์ในการใช้ขึ้นมาเฉยๆคือเราต้องสร้าง template สำหรับ จะปริ้นก่อนส่วนคุณครูท่านไหนที่ทำได้อยู่แล้วนะครับก็นะครับ เขาจะรับเอกสารจากไฟล์ Google Doc นะครับทำเป็น template ไปเตรียมไว้แล้ว นะครับเช็คว่าหัวข้อตรงกันแล้วก็ ทำเหมือนกันนะครับสร้างแม่แบบแล้วก็เอา template ตัวนั้นมาวางแทนตรงนี้นี่ นะครับตรงนี้ เขาก็จะ แปลงไฟล์ ที่นักเรียนกรอกเข้ามาหรือเราไปเยี่ยมบ้านมาเป็นเอกสารสำหรับปริ้นออกได้เลยนะครับหรือจะปรับแต่งยังไงก็ ก็สามารถทำได้อันนี้สำหรับคุณครูที่สามารถแก้ไขได้เองเลยนะครับ ก็เปลี่ยนจากตรงนี้ นะครับถ้าไม่นะก็คือมาเปิดสิทธิ์ตรงนี้นะครับถ้าเราเตรียมเอกสารที่เป็น Google Doc ไว้แล้วนี่ Copy วางแทนตรงนี้ที่เดียวนะครับอันนี้ยังไม่ได้ใช้ ปิดไว้ให้แต่ทำไว้ให้แล้ว ในส่วนของเมื่อกี้ index ตรงไฟล์รูปภาพ ตรงไฟล์โลโก้นี่ เมื่อกี้มันขึ้น ตรงหลังโลโก้เนาะก็เพราะว่าผมบังคับว่าให้เปลี่ยนเวลาท่านเปิดเข้าไปจะได้รู้ว่า ไปตามหาคำว่าอะไร ครับหัว อ๋อนี่นี่ครับเนี่ยครับอย่าลืม อย่าลืมเปลี่ยนโลโก้นะครับ นะครับตรงนี้ เหมือนกันในส่วนนี้ ต้องเปลี่ยนโลโก้ นี่นะครับ ปึ๊บ คำสั่งชุดคำสั่งปึ๊บ อ่านี่นะครับเปลี่ยนโลโก้ ตรงนี้ก็คือ ส่วนนี้นะครับเปลี่ยนโลโก้ เพราะว่าตอนนี้โลโก้ยังไม่มีแล้วก็ ผมใส่โลโก้ตัวการ์ตูนเล็กๆไว้ให้ก่อน ผมลบออกให้ดูก่อน ส่วนนี้เราไม่เอาเนาะ เพราะว่า ผมลบตัวนี้ออกปึ๊บ แล้วก็ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็มาเลือก อันนี้เลือกแท็บที่สอง แล้วก็ เนี่ยครับ มากดที่ดินสอหนึ่งครั้ง เลือกเป็นเวอร์ชันใหม่ นี่ระบบเยี่ยมบ้าน ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ จะใส่คำว่าอะไรก็ได้ให้เรารู้ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลง นะครับ เสร็จแล้วจะ มา refresh ของเดิมก็ได้หรือจะเปิดใหม่ก็ได้ นะครับเห็นไหมหายไปแล้ว ตรง ตรงตารางเปลี่ยนชื่อก็เหมือนกันนะครับเปลี่ยนชื่อที่นี่อะไรเงี้ยนะครับลบออกได้นะครับคำที่ผมใส่ตัวเทาๆไว้ ครับเมื่อเสร็จแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับอันนี้แค่นี้ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อกระจาย ส่วนนี้นะครับไปให้เพื่อนครูที่อยากจะนำไปใช้ได้ใช้หรือว่าเพื่อนครูของเราที่อยากจะได้นำไปใช้นะครับอันนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีส่วนอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้ก็กำลังวางแผนพัฒนาให้หลายๆระบบก็จะนำมาแชร์กันเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณครับ